สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้เข้าปีใหม่เรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยมันก็มีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจนะหรือว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของการปกปิด ความคิดความรู้สึกหรือว่า แผนการของเขาอะนะกับการที่เขาจะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์นี้นะอันนี้ก็ มันเป็นตัวแทนของไพ่ราชินีพระจันทร์ ที่เขาเนี่ยใช้ความเงียบ รับมือกับปัญหาแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความเท่าเทียม หรือคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะเป็นพวกประเภทเจ้าอารมณ์ชอบควบคุมชอบใช้อำนาจชอบใช้ความรุนแรงนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ เด็ก ถือดาบแล้วก็ไพ่ The Justice ที่เป็นไพ่กลับหัวบวกกับ พลังงานของไพ่อัศวินถือดาบที่บอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะจบเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาก็ต้องเงียบไม่ต้องพูดถึงแผนการที่มีไม่ต้องพูดถึงความรู้สึกนะและอะไรบอกให้เราได้รู้ว่า เขามีแผนการ คิดที่จะออกจากความสัมพันธ์เนี่ยนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่กลับหัว เพราะว่าการที่เขาอยู่ตรงนี้มานานน่ะเขาก็รู้แล้วว่า สถานะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ของเขา จะเติบโตหรือว่าเป็นไปในแบบที่เขา คาดหวังต้องการได้หรือไม่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วเขาเริ่มมองเห็นถึง ตัวตนธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งความผิดพลาดของตัวเองสิ่งที่มันจะเป็นอันตราย นะกับการที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่า คุณเริ่มมองเห็นแล้วว่าว่าคุณจะไม่มีสถานะไม่มี ความมั่นคงเป็นได้ก็อาจจะเป็นแค่ เอ่อ เป็นเก็บเป็น น้อยของใครบางคนน่ะในความสัมพันธ์ไม่ได้ออกหน้าออกตาไม่มีสถานะเนี่ยมันก็ เป็นตัวแทนของใครบางคนเลยนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้แล้วคุณก็รู้แหละว่าตอนนี้ คุณก็อยู่กันไปทำหน้าที่กันไปนะ ทีนี้บางคนเนี่ยก็ เอ่อ อาจจะมีทะเบียนสมรสหรืออาจจะไม่มีทะเบียนสมรสก็ได้ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกเนาะไอ้คนที่ไม่มีทะเบียนสมรสอยู่กันไป แบบว่าไม่มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดที่จะจบคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ ส่วนคนที่เป็นเมียที่มี ใบทะเบียนสมรสนะคุณอยู่กับคนรักคู่ครองคุณรู้คุณไม่ได้รับความเท่าเทียมแล้วก็มันเป็นในเรื่องของการที่ ใครบางคนเนี่ยทำอะไรลับหลังกันใช้อำนาจหน้าที่สิทธิพิเศษความได้เปรียบของเขาเนี่ย ปฏิบัติกับคู่ครองอย่างไม่เป็นธรรมหรือมีในเรื่องของการนอกใจ แอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะเพราะว่ามีในเรื่องของ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ มีอะไรปกปิดคนรักคู่ครอง นะแล้วก็ ปกปิดในเรื่องของสถานะตัวเขาเองความคิดเจตนาของการที่เขาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเขา เขาไม่จริงใจหรือว่าเขาอาจจะมีแผนการที่ นอกเหนือจากเรื่องการนอกใจแล้วบางทีเขาคิดที่จะจบที่จะออกจากความสัมพันธ์ด้วยก็ได้มันอาจจะเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวมนะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครคิดอะไรยังไงไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขานะ ที่คิดอยากจะจบออกจากความสัมพันธ์นี้นะทีนี้ พลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ยก็บอกให้เราได้ ตรวจสอบความคิด การกระทำของตัวเราเองหรือไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น คนใกล้ตัวของคุณนะคนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยตอนเนี้ย เอ่อเขาซื่อสัตย์ในหน้าที่หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีไพ่เตือนนะเนาะอย่างที่บอกอะเนาะมันมีไพ่ราชินีพระจันทร์ที่ใครๆก็บอกว่าเนี่ยเป็นไพ่เมียน้อยเอ่ยนะแล้วก็เอ่อมันมีไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่กลับหัว ก็บอกให้เราได้รู้ว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะไปต่อแล้วนะ อยากจะจบอยากจะออกจากตรงนี้มีแผนการอะไรบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่นั่นก็คือไพ่ เด็กถือไม้เท้า เนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ผู้จัดก็ต้องทายไปแบบว่ากว้างๆผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตอนนี้อยู่นะ ก็อย่างที่บอกมันอาจจะเป็นไปได้ทั้ง การที่ใครบางคนเนี่ย ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ นะแอบไปมีใครแล้วก็คิดที่จะ เอ่อเลิกลาหันหลังให้กันโดยที่ไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่งให้รู้ตัว หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็รู้แหละว่า เอ่อเขาจะไม่ได้รับความเท่าเทียม แล้วก็คนรักคู่ครองนี่ประเภทใช้อำนาจนะอยู่แล้วมันไม่มีความสุขแล้วอะนะ ตอนนี้อะ ถ้าเกิดว่าคุณ เป็นคนประเภทที่ว่ามองข้ามความรู้สึกคนรักคู่ครอง ตอนนี้อยู่กันไปเหมือนกับว่าทำหน้าที่ เอ่อของกันและกันนะอยู่ให้มันเป็นครอบครัวอยู่เพื่อความสุขของคนส่วนรวมมันอาจจะเป็นไปได้ในความหมายของไพ่ราชินีพระจันทร์เช่นกัน คืออยู่ในบ้านเดียวกันแต่อยู่กันคนละมุมต่างคนต่างอยู่แต่ทีนี้เป็นยังไง คุณก็ไม่อาจจะรู้ได้เนาะว่าบางทีเนี่ย คนที่เป็นตัวแทนของไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย เขาคิดที่ เอ่ออยากจะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ แต่เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆเพราะเขากลัวว่าคุณเนี่ย จะไปทำร้ายเขานะกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะใช้ความรุนแรงกับเขา เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ความเงียบรับมือกับปัญหาไม่พูดถึงแผนการไม่พูดถึงความรู้สึก ไพ่ก็บอกอย่างนั้นด้วยนะให้คุณน่ะ มีสติ อย่ายั่วยุอย่าท้าทายแล้วไม่จำเป็นต้องพูดความจริงกับใครไม่จำเป็นต้องพูดความรู้สึกกับใครเพราะว่า คุณจะไปเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้อย่าไปบอกว่าเออเนี่ยถ้าเธอ เป็นแบบนี้แบบนี้ฉันจะไปแล้วนะฉันไม่อยู่กับเธอแล้วนะดีไม่ดีเดี๋ยวจะโดนเก็บซะก่อนนะ เพราะว่ามันก็มีแหละในข่าว YouTube หรือว่า ในทีวีคุณก็เห็นนะว่าบางทีเนี่ยใครบางคนเนี่ยทนไม่ได้อยากจะออกจากความสัมพันธ์แม้บางคนมันก็ลากปืนไปขู่เลยนะว่าจะเลิกเหรอฮะจะให้อภัยไหมจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเนาะแล้วบางคนเนี่ยอยากจะออกจากความสัมพันธ์อีกคนนึงมันก็กลัวเสียหน้าทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยทำไม่ดีกับเขาแต่ไม่ยอมให้คนคนนั้นออกจากชีวิตเขาไงเหมือนเป็นเจ้าชีวิตเขาไปทำร้ายเขาไป ฆ่าหมก เขาอะไรแบบเนี้ยมันมีนะไม่ใช่ว่าผู้จัดจะมาพูดให้คุณจิตตกหรือว่าทำให้คุณเนี่ยกลัว แต่ละคนแต่ละปัญหามันก็ต่างกันออกไปเนาะ แต่ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คุณต้องเชื่อลางสังหรณ์จิตใต้สำนึกของตัวคุณเองกับการที่คุณอยู่กับคนคนนี้ คุณปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยคุณจะได้รับความเท่าเทียมหรือไม่นะแล้วเขาจะใช้อำนาจหน้าที่ความได้เปรียบของเขาทำร้ายคุณนะหรือว่า ทำในสิ่งที่ มันไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอ่ะผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะแต่ในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะไป ไปก็ไปเงียบๆไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวลาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วคุณอยู่ตรงนี้มานานคุณให้โอกาสทั้งคุณและเขา ตอนนี้คุณก็ได้เห็นตัวตนธาตุแท้เขาแล้วนะพอย้ายเข้ามา เข้ามาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย คุณถึงรู้นะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นคนที่น่านับถือ อย่างที่คุณคิด และในเหตุการณ์นี้ผู้จัดก็มองไม่เห็นเนาะในเรื่องของการเลี้ยงดู การให้เงินทองหรือว่าให้ความช่วยเหลือมันจะมีไพ่ สี่ไม้เท้าเนี่ยอยู่ใบเดียวนะที่เป็นไพ่ที่ดีที่ดูเหมือนว่า คุณก็ยังอยู่กับเขานะต้องทนอยู่ภายใต้กฎระเบียบภายใต้กฎเกณฑ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาตั้งขึ้นมาแล้วคุณก็ไม่ได้รับความเท่าเทียมแบบเนี้ยอย่างบางคนเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วด้วยแล้วก็อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ระวังในเรื่องของ อันตรายนะอย่างที่ผู้จัดบอกผู้จัดก็ต้องเน้นเลยอ่ะเพราะมันมีคนแบบเนี้ยคนโรคจิตนะที่แบบว่า ถ้าฉันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยหรือฉันจะต้องเป็นฝ่ายทิ้งเธอเท่านั้นไม่ใช่เธอมาเป็นฝ่ายทิ้งฉันฉันเสียหน้าฉันจะต้องกำจัดเธอหรือว่าฉันจะต้องทำอะไรกับคนที่มันแบบว่าไม่เชื่อฟังต่อต้านอะไรลองดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาคิดอย่างนี้นะในความสัมพันธ์ แต่ผู้จัดไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นในรูปแบบไหนแต่หน้าไพ่เนี่ยเขาอยากให้ผู้จัดเตือนแล้วอยากให้สื่อสารกับคุณแบบนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอยู่ในความที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความสุขไม่ตอบโจทย์ไม่ได้รับการเลี้ยงดูไม่ได้รับความเท่าเทียม ถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วแล้วไปอย่างเงียบๆด้วยนะ ออกจากสิ่งที่เป็นเหมือนตัวถ่วงอะ แล้วก็เป็นอันตรายสำหรับคุณด้วยเพราะว่าไพ่ราชินีพระจันทร์บอกให้เราได้รู้ว่าคุณอยู่ใน สถานะภาพหรือว่าสถานการณ์ที่มันแบบ ไม่น่าไว้ใจอะนะเพราะว่าคนที่บางทีเคยบอกรักคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขา เก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์แต่ปฏิบัติกับคุณเนี่ยเหมือนทาสในเรือนเบี้ยหรืออะไรก็ตามแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไปจากเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเสียหน้า นะแล้วก็ อาจจะทำใจไม่ได้ ฉะนั้น การที่คุณจะมีสติแล้วก็ คิดทบทวนนะเนาะกับการที่คุณจะอยู่หรือไปคุณก็คิดให้ดีแล้วกันเพราะว่า คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคุณรู้แหละคำตอบของคุณน่ะนะ คุณไม่จำเป็นต้องดูไพ่ทาโร่ก็ได้ แต่ว่าคุณดูคุณก็รู้แหละว่าอย่างน้อยคุณได้รู้ว่าตัวตนธาตุแท้ของเขาเป็นยังไง แล้ว ไพ่ The Sun เนี่ยนะ ก็มาอยู่ในตำแหน่งที่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำ นะแล้วก็ สิ่งที่จะส่งผลกระทบให้กับคุณนะอันเนี้ย มันก็หมายถึง อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของลูกเต้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกมีเต้าด้วยกันมีครอบครัวด้วยกันเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาในลักษณะนี้ที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นห่วงหรือว่าเป็นกังวลยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่า ทำอะไรลงไปแต่ก็อย่างที่บอกเนาะต้องมีสติแล้วก็ต้องดูความพร้อมของตัวคุณเองดูความเป็นไปได้ด้วย แล้วอย่างบางคนเนี่ย ก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าห่วงในเรื่องหน้าตาภาพพจน์ หรือว่า กลัวจะ ส่งผลกระทบในเรื่องความมั่นคงความเป็นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เลยต้องเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นการสร้างภาพแล้วก็ซ่อนความรู้สึก แล้วก็เตรียมตัวหาทางออกทางไป นะกับความสัมพันธ์เนี้ยมันก็อาจจะเป็นได้อย่างไรอย่างหนึ่งหรือในอีกด้านหนึ่งเนี่ย ถ้าใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ย นะอยู่ในความสัมพันธ์ ตรงนี้มานานแต่แบบแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่อยู่กันคนละมุมพูดกันวันหนึ่งไม่กี่คำก็ระวัง <coughs> ระวังในเรื่องของการที่ว่า ใครบางคนเนี่ยอาจจะรวบรวมหลักฐานหรืออาจจะ มีในเรื่องของการฟ้องร้องหรือหรือมีในเรื่องของกฎหมายทนายอะไรเข้ามาเนี่ยเพื่อ เป็นตัวช่วยให้เขาเนี่ยได้ออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้เขาปลอดภัยด้วยนะกับการที่จะจบออกจากความสัมพันธ์ของคนที่ เจ้าอารมณ์คนที่ หัวรุนแรงหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดสื่อสารจากหน้าไพ่ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะ ไอ้ความสัมพันธ์นั้นเนี่ยจะบอกว่าให้คุณน่ะ เอ่อรักกันไว้ take care ดูแลกันอะไรแบบเนี้ยผู้จัดกลัวว่ามันสายไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาแล้วถ้าเกิดผู้จัดจะเตือนว่าให้คุณเนี่ยกลับมา เอ่อเห็นใจดูแล take care ซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าความรู้สึกของใครบางคนอ่ะมันไปละมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ถูกตามใจนะอีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ตัวเองอ่ะได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเหมือนเป็นการให้ท้ายอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนและเขาก็คาดหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณก็ต้องยอมรับสภาพตัวคุณเองให้ได้แล้วก็อยู่ภายใต้กฎระเบียบที่มันไม่เท่าเทียมนะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ต้องสร้างภาพเล่นละครไปกับเขานะเหมือนกับว่าเอ่อรักษาหน้าเขาอะไรประมาณเนี้ยนะผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอย่าคิดน้อยใจเนาะว่าทำไมผลการทำนายเนี่ยมันอาจจะออกมาในด้านลบไม่มีเรื่องอะไรดีๆเลยเหรอ คุณก็ดูแล้วกันว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นยังไง ไพ่เนี่ยเขาไม่โกหกหรอกนะแล้วผู้จัดก็วางไพ่ในลักษณะของไพ่หน้าตรงและไพ่กลับหัวมันจึงได้ผลการทำนายที่ออกมาอย่างแม่นยำ เพื่อให้คุณอะตื่นรู้เพื่อให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต คุณจะได้ทันเกมคุณจะได้ หลีกเลี่ยงไอ้ปัญหาอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคุณจะได้ รู้ทางหนีทีไล่อะเอาอย่างนี้ดีกว่านะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ